สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปทริปนะครับ adventure ไปตกปลาเนาะ ไปตกปลากับเพื่อนเกลอนะครับ ผมโยลามาครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ทริปของเรา 2 วัน 1 คืนเนาะครับ ที่แม่กวาง วันนี้เช่าเหมาลำเรือไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังเดินทาง
แก้หนาว
ยาแก้หนาวครับ
หนาวให้อาจารย์
มาให้อาจารย์
แก้หนาวให้ อันนี้หมดหนาวแน่นอนแล้วคืนนี้นะ
ครับ
แก้หนาว
ครับ เดี๋ยววันนี้เรา
เยอะไหมเนี่ย
เอ๊ะ หมดหรือยัง ครึ่งหนึ่งหรือว่าอย่างนั้นนะ
เบา ลอง เบาๆ อ่ะ
เอ๊ะ แสดงว่าผมหยิบขวดผิดมาแน่เลย แต่ว่าครึ่งหนึ่งอยู่
ครึ่งหนึ่งอยู่
ครับ ครึ่งหนึ่ง
สอง เอ้ย น้อยเดียวมันไม่
ผมหยิบขวดผิดมา มีสองขวด
กระเป๋าตังค์ก็ลืมเอา
กระเป๋า
สำคัญเนี่ย ลืมกระเป๋าตังค์นี่สำคัญแล้วเนาะ
สำคัญมาก
ไอ้ไปขนครัว
ครับ
รถผมอะมาลงเรือแล้วเนี่ย เรือลำเนี่ย
เรือ
ลำ ลำน้อยนี่เนาะ
ครับผม
เรียง เรียง เรียง
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง ถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป ถ้าเราเหนื่อยล้า
ซ่อมเรือให้ไวที่สุดนะครับ ก่อนที่เรือของเราจะจมนะครับ ก็คือต้อง ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราต้องใช้ข้าวเหนียวในการซ่อมนะครับ เอาไปอุดรูนะครับ
อยู่ไหมครับ
อยู่ยังครับ ตอนนี้
น้ำยังไหลอยู่
น้ำเยอะ เราก็เลยต้องหาวิธีอื่น หาไม้ไป
หมดแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราวิดน้ำที่ออกแป๊บหนึ่ง
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป
แคมป์ตั้งเรียบร้อยครับ ตั้งแคมป์เรียบร้อยนะครับ เตรียมเบ็ดลงครับ คืนนี้มีลุ้นนะครับ
ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน ใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอเสือตัวใหญ่ มันถามฉันว่ากลัวบ้างไหม ฉันจึงตอบว่าไม่เท่าไร ยังดีกว่า
คนเรือจอม ต้องข่ายมาแล้วมีดตัดข่าย เอาเบ็ดไปโดนข่ายไปดึง ตัดข่าย พอเข้ามามันก็พวกเป็นตัวรับเคราะห์ไป
แม่น
หน้านี่ตะวามันตัดข่ายให้
หมูไข่กับหมู
จงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ
เวลา 6 โมงเช้านะครับ
กาแฟครับ
ใจร้าย ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน
จบแล้วครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับนะครับ ก็เมื่อคืน เมื่อวันทั้งคืนนะครับ เราก็นั่งเฝ้าทั้งคืนนะครับ ก็ได้ปลาตัวใหญ่สามสี่ตัวนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วครับ